มันไม่มีไมค์จอ
เอาละครับแล้วนั่นนะฮะคือภาพความประทับใจของพวกเขา เอ เอฟ ซี และท่านผู้ชมคงอาจจะจำได้วันที่พวกเขามากันวันแรกๆจนถึงวันนี้มันแก่กันแล้ว
อืม ใช่
สี่ห้าปีผ่านไป
มันเป็นแค่อายุแค่ตัวเลข
เหมือนฉันเนี่ยเพิ่งเข้าวงการมาสามปีฉันยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำงาน้เลย
โอ
สามปี
สิบสามปีดิพี่
ใช่เหรอคะ
ฉันกี่ปีแล้วแกทายสิ
สามปีนี่คือรอบแล้วรอบวนมาสามปีแล้ว
หกปี หกปีหกเจ็ดปี
หกเจ็ดเองเหรออุ้มมึงยังดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
กูนับแล้วกูสิบเอ็ดแล้วอะ
จริงเหรอเซเ
ตั้งแต่ไฮโซบ้านแฉแต่เช้าเจ็ดปีแล้วอะ
ออว่ะ เออว่ะ ใช่
อ่า
กี่ปีอะน่ะว่าไป
อ่ะ
แก่จังเลยอ่ะ
มา
แต่หน้าเนี่ยมันก็ยังเด็กน้อง
อันนั้นนั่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 น
ให้มี ฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่ เอ เอฟ แรกยันมา เอ เอฟ แปด เนี่ย
เออว่ะนาน
อ๋ออีนี่ออกจากบ้านปุ๊บก็มาสัมภาษณ์กับฉันคนแรกนะ
ใช่ใช่กับพี่กิตไง
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้อ่ะ
เออ อดีตจะพูดนะ มึงบ้าหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวเอาไปพูดกันหลังเวทีไหม เอาร้องเพลงก่อนไหม
ฝากฝากฝากคอนเสิร์ตฝากคอน
นะ ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เดี๋ยวก่อนจะค่อยร้อง
อ๋อรอรอรอ
เดี๋ยวฝากก่อน
ฝากฝากให้เขาดาวน์โหลดมึงเอาไหมยอดดาวน์โหลดอ่ะ
เอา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 
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ฝาก
ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะเพลงมะแพงนิสัยไม่ดีและเพลงต้อนชื่อเพลงว่าอะไร
รสชาติความรักครับ
ค่ะพบกับเราสองคนนะสำหรับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะมี เอ็ม วี ของพะแพงออกมาแล้วนะคะฝากด้วย
เอฟซี คอนเสิร์ตเอฟ
อ่า
ซีคอนเสิร์ต
เอฟซี คอนเสิร์ตวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ครับผม
อ่ะเร็ว
มึงพูดเหมือนห้ามดื่มเกินมาสองขวดเลย มึงจะรัวไปไหนเนี่ย
เอาคอนเสิร์ตฝากอะไรหน่อยสิแล้ว
มึงจะรัวไปไหนเนี่ยฮะอ่ะฝากคอนเสิร์ตไปแล้วฝากเพลงไปแล้วอ่ะมา
ฝาก
เออ
ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ไม่ฝากคอนเสิร์ตอ่ะฝากหน่อย
ฝากไปแล้ว
เอฟ ซี นะครับพวกเราคิดถึงทุกคนมากนะครับอยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผมอันนี้ขำค้างกันอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
ครับผมก็คิดถึงกันมากก็มาเจอกันได้ครับสิบกรกฎาคมครับ เอฟ ซีดีสเตท
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
อ๋อนะวันนี้ขอบคุณนะทางทรูมิวสิกด้วยที่
อ่า ครับ
ค่ะ
วันนี้ส่งพวกคุณมา
ทูแฟนเทเชีย
ทรูแฟนตาเชีย
ครับ
yeah
ที่ส่งพวกคุณนะฮะให้พวกเราเผาขนซ่าเต็มที่
เผาคนจนพี่เขาไม่ได้พูดกับหนูเลยเนี่ย
อ่ะคุณอ่ะคุณพูดนะอ่ะพูดให้มัน
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่ถามไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
เทป
ผู้สาวจะมีคนหล่อๆอยู่ใกล้ชิดหนูนะน้อยครั้งมากเลย
เดี๋ยว
เออ
นะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันข้างนอก
อ๋อ
เออ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับเพลงอะไรนะฮะ
อ่ะ นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีกับของพะแพง
ค่ะ
อืม
ดาวน์โหลดยังไงนะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ
ดาวน์โหลดเยอะๆน้องจะได้มีข้าวกิน
ไม่มีดอกจงดอกจันไม่มีเหรอฮะ
ดอกจันจำไม่ได้ค่ะ
ครับผมก็ไปดูเอาไปดูเอา
นี่คิดว่าถ้าประชาชนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาอยากจะได้เพลงเนี่ยทำยังไงฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ หนูรู้แล้วหนูจำได้แล้ว
ทำไง อ่ะ
อะไร
เซนนะไปที่กดสอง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 โทรออกแล้วโทรบอกโอเปอเรเตอร์เลยว่าขอเพลงมะแพงนิสัยไม่ดีเป็นริงโทน
ครับผม
เออ
ถ้าพะแพงเพลงพะแพงช้าก็รสชาติความรักก็ได้ครับผม
อืม มันก็ดาวน์โหลดทั้งสองเพลงก็ได้ช้าเร็วอะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตบัตรเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้ว
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม เราก็ไปจองกันแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะพวกเราจะจะจะตั้งใจทำงานแล้วก็โชว์เป็นอย่างดีค่ะ
เออเออไม่มีใครแย่งพูดแล้วล่ะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งคุณต้อลแล้วก็คุณพะแพงขอบคุณจริงๆครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณเอิร์ธด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันในรายการ
ครับ
เอามาด้วยเหรอเนี่ยมาด้วยเหรอ
ก็ใช่ยังงงอยู่นี่ไง มันไม่ทันเลย
อ่า
เอาละฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาฝนตกนะฮะดูแลสุขภาพกันหน่อย
อืม
ครับ
ซักผ้าซักผ่อนก็ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้สักสองสามวันนี้จะมีฝนตกทุกพื้นที่เลย
อืม อืม
อืม
ครับผม
ใช่
คอนเสิร์ตวันที่สิบกรกฎาคมฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มันมีแอร์ไม่เป็นไรมีอยู่ใน indoor
อ่าอยู่ในร่มในร่ม
เอาละครับเราขอส่งท้ายด้วยเพลงนิสัยไม่ดีจากพะแพงครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดะสะปะปะ
นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันจะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจกี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่เธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้บับบะรับบับบาบารับบารับ